นะฮะวันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องเรื่องของสุขภาพจิตนะครับด้วยเรื่องของ ซี บี ที นะครับทีนี้การดูแลทางทางจิตสังคมเนี่ยมันก็จะมีส่วนหนึ่งที่เขาเรียกว่าจิตบำบัด นะจิตบำบัดก็คือเหมือนเป็นการพูดคุย นะครับทีนี้พอเป็นการพูดคุยเนี่ยมันก็จะมีวิธีการพูดคุยหลายแบบนะครับซึ่งวันนี้ที่จะเล่ามาเล่าให้ฟังเนี่ยคือการการพูดคุยหรือการบำบัดแบบที่เรียกว่า ซี บี ที นะครับแล้ว ซี บี ที เนี่ยก็เอาไปใช้ในการบำบัดรักษาแล้วทีนี้ผมจะเชื่อมโยงไปว่าเอ๊ะแล้วถ้า ทุกๆท่านเนี่ยที่แบบอาจจะอยู่ในแวดวงของ เอช อาร์ หรือการดูแลพนักงานใน workplace เนี่ยนะครับจะเอาหลักของ ซี บี ที เข้าไปประยุกต์ใช้ได้อย่างไรบ้างนะครับโอเคทำไมทำไมเราถึงต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของ mental health ในที่ทำงานนะครับก็อันนี้เป็นเป็นสถิตินะครับที่ มี บันทึกมานะครับอันนี้ของกรมสุขภาพจิตเคยทำสำรวจไว้นะครับก็คือ รู้จักหนึ่งสามสองสามไหมครับ อ่านี้เป็นเป็นบริการสุขภาพจิตที่สำคัญของประเทศชาตินะฮะก็คือเวลามีความเครียดอะไรทั้งหลายเนี่ยก็โทรไป สายด่วนกรมสุขภาพจิตนะครับก็จะมีบริการนี้อยู่ซึ่งผมว่าเออเขาก็พัฒนาขึ้นมาได้ดีมากนะครับเอ่อทีนี้ก็พบว่าเออกลุ่มไหนที่โทรไปเยอะสุดนะฮะก็ปรากฏว่าเป็นกลุ่มวัยทำงานนี่แหละ นะครับคือเกินเกินกว่าครึ่งไปตั้งเยอะเนี่ยนะครับก็อยู่ในวัยทำงานนี่แหละนะครับเอ่อเป็นเป็นกลุ่มที่สำคัญที่สุดนะครับเอ่อทีนี้โรคที่สำคัญในทางจิตเวชคือโรคซึมเศร้านะฮะโรคซึมเศร้าเนี่ยก็มีอาการเศร้าท้อแท้เบื่อหน่ายไม่มีความสุขกับชีวิตนะครับแต่ว่าใครเป็นโรคซึมเศร้าบ้างนะฮะประมาณสี่ในห้าเนี่ยนะครับก็อยู่ในวัยทำงานนะตั้งแต่แบบเรียนจบไปจนถึงวัยทำงานวัยกลางคนเนี่ยนะครับเป็นช่วงหนักสุดเลยที่แบบว่าเออมีมีภาวะซึมเศร้านะครับเออหรือว่าเออแล้วไปสำรวจคนซึมเศร้านะครับทำอาชีพอะไรบ้าง นะฮะก็เนี่ยแหละครับประมาณหนึ่งในสามนะฮะคือ อยู่ในพนักงานอาชีพพนักงานบริษัทนะฮะแสดงว่าก็อยู่ในอยู่ในที่ทำงานเรานั่นแหละ นะครับเพราะฉะนั้นพวกนี้มีมีอยู่มีอยู่ทั่วไปนะครับแล้วก็อันนี้มีความสำคัญนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพจิตว่ามีมีผลต่อการทำงานนะครับทีนี้ถ้าเราคิดว่าเออเป็นโรคก็ไปรักษาสินะคิดอย่างนั้นก็ได้ใช่ไหมเออเป็นโรคก็ไปรักษาเราก็มี หาวิธีไปบำบัดไปรักษาอะไรหรือว่าเราคิดว่าเอองั้นเดี๋ยวเราเซอร์เวย์แล้วกันนะว่ามีใครเครียดบ้างเดี๋ยวก็จะได้ส่งไปรักษานะฮะเออ เออมันไม่ได้มันออกมาไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเออพอมีพอมี survey มาปรากฏว่าเออมีแค่ หนึ่งในสี่เท่านั้นที่จะบอกออกมาตรงๆว่าโอ้ยตอนนี้แย่แล้ว นะฮะคือเขาอาจจะไม่บอกนะฮะเขาอาจจะไม่บอกหรืออาจจะไม่ยอมรับการรักษา นะฮะปัญหาของการไม่ไม่ยอมรับการรักษาเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของของเอ่อการ กลัวหรือกังวลว่าจะได้รับผลกระทบจากการไปรักษา นะครับเพราะว่าถ้าไปรักษาเนี่ยโอ้ประวัติเสียนะเคสเคสที่ผมดูแลอยู่ก็ก็มีปัญหาตรงนี้ประจำว่าเออหมอไม่บันทึกได้ไหมนะหมอไม่เขียนไม่ไม่ใช้ชื่อจริงได้ไหมนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับตั้งแต่เด็กๆมาเลยนะฮะบอกว่าเออจะอยากมารักษาแต่ไม่อยากให้อยู่ในประวัติอะไรเงี้ยเนี่ยทำไงดีอะไรเงี้ยนะครับเอ่อก็คือมันจะมีเรื่องของความกังวลต่อผลที่ตามมารวมทั้งสิ่งที่เรียกว่า stigma นะฮะเรื่อง stigmatization นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทางคนที่ทำงานด้านสุขภาพจิตเนี่ยพยายามจะ พยายามจะทำให้สิ่งที่เรียกว่าปัญหาสุขภาพจิตมันเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมดานะฮะไม่ใช่ว่าเป็นแล้วเดี๋ยวมันจะเหมือนรู้สึกว่าเป็นคนบ้าหรือเป็นคนสติไม่ดีอะไรแบบนั้นนะครับแต่ว่าโดยสถิติสถิติแล้วเนี่ยปรากฏว่าคนก็ยังไม่ค่อยจะไปไปรับการรักษาเท่าไหร่นะครับ หรือว่าถ้ามีปัญหาขึ้นมานะฮะมี survey ว่ามีปัญหาขึ้นมา ขอลาออกเลยดีกว่า นะครับแล้วอันนี้ถ้าถ้าทุกท่านทำงาน เอช อาร์ ก็จะเป็นปัญหาขององค์กรใช่ไหมครับว่าเออเนี่ยคนก็จะ turn over ไปแล้วก็ เหมือนเอ่อ train มาสักพักพอมีปัญหาดูเครียดๆเอาก็เดี๋ยวไปอีกแล้วนะเราก็ต้องมาวนเข้าวงจรใหม่นะครับเอ่อพวกนี้ก็ก็เป็นเรื่องที่เอ่อมีปัญหาซ่อนอยู่ นะครับ